ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเช้าเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเช้าค่ะ กินข้าวเช้ากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ เมนูบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ ป่น <laughs> ป่นปลาเข็งค่ะพี่น้องค่ะ กับขั่วแมงจิ้งหรีด แล้วเพิ่นไปไต่เมื่อคืนได้ประมาณ 20 กว่าโตเนี่ยพี่น้อง แซ่บๆ นะ กับแตงพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาเนี่ยยังกินข้าวเนาะมื้อนี้ กินถ่าสามี ป่นปลาเข็งใหญ่พี่น้องค่ะ แซ่บๆ <laughs> ห่อหมากม่วงเฮิม <laughs> ถ้าคุณสามีบ่มาจักเทื่อ เขาไปตัดผม ลูกค้าเอิ้นไปตัดผมนอกสถานที่ คุณตาลาวบ่สบาย มาร้านบ่ได้ ก็เลยเอิ้นช่างไปหา เขาจะตื่นขึ้นพี่น้อง คนจนสายเขามา เพราะมันตัดลูกค้าก็น่าจะได้ประมาณหกเจ็ดหัวแล้ว มันบ่ถึง มันก็หิวข้าว มากินก่อน ขั่วแมงจีหรีด แล้วก็มันขึ้นไปเศร้าตัวพี่น้อง จับ มันก็บักกัน ป่นปลาเข็งแม่ไข่พี่น้อง ปลาเข็งเอาจากหนองสา โอ้ เขามันก็ไม่ต้องกินกับ กินกับบักม่วงเพิ่ม แซ่บขนาดพี่น้อง ป่น มีก้าง เอาก้างออกนำ แซ่บที่สุดก็คือแมงจิ้งหรีดนะพี่น้อง จิ้งหรีดไต่เองหาเอง มันก็เลยแซ่บ เมื่อคืนไปสามคน <laughs> ไปสามคน อ้อมอยู่สามถุง ในถุงนั้นห้าหกตัว แต่แม่นเพิ่นอึดเพิ่นอยาก สงสัยเพิ่นสิเบิดยามพู้นนะ แต่ว่าลางหม่องเขาเจ้าก็ไปไต่ได้อยู่เด้ พวกเราคือไปเจอหม่องเก่า ไปเจอซุมผู้หญิงเนาะ บ่กล้าไปไกล มันบ่ค่อยได้ ถ้าพอจะกินพี่น้อง แมงจิงหรีด ป่นคือแซ่บเลยพี่น้อง ป่นปลาเข็งเด้ แซ่บแซ่บ ป่นปลาเข็งกินกับบักแตง เข้ากันอ่องลอง เขาว่า เขาท่าปันเรือ อาหารบ้านเฮามีหยังก็กินเนาะพี่น้องเนาะ กินให้มันแซ่บ กินให้มันอิ่ม แซ่บบ่พี่น้อง บ่ต้องจำเป็นต้องไปกินหมูเห็ดเป็ดไก่ ป่นบ้านเฮานี่สุดยอดแล้ว ยายเพชรมักอาหารแบบนี้ แซ่บ มะม่วง ม่วงเรากำลังเหิม ก็อยู่กินกับป่น ส้มๆ หวานๆ แซ่บ พี่น้องทางบ้านกินข้าวเช้ากันแล้วยังเนาะ ถ้าทำยังทันกินมากินนำยายเพชรเด้อ ผักแตง ผักแตงจากสวน ผักแตงสดๆ จากสวน แต่ว่าสวนเขาเจ้า <laughs> มันสวนยายเพชร ยายเพชรบ่ได้ปลูกหยังพี่น้อง เพราะยังคือผักหอมยังบ่มีน้ำหด น้ำประปาบ่ไหล มื้อที่ 6 อะ น้ำมันเบิด ลางเฮือนเพิ่นก็ไหลมาเทื่อละกะละมัง ว่ายายเพชรบ่ไหลเลย เบิดน้ำ โอ่งแดงก็เบิดน้ำ สิบ่ได้อาบน้ำเลยบัดนี้ <laughs> อาบน้ำ อากาศร้อนๆ บ่ได้อาบน้ำ มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะมันอุกอัง ป่นปลาเข็งแซ่บนะ แซ่บ แบบแซ่บที่สุดก็คือ ขั่วแมง <laughs> ขั่วแมงแซ่บกว่าหมู่ <laughs> กินข้าวจนสิเบิดติ๊บพี่น้อง กินข้าวจนสิเบิดติ๊บยังบ่ทันอิ่ม ก็คือว่าความหยัง นำทางว่าสามีสิมาก็บ่มาอีกละ กินก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยบ่มีเมนูจะกินนอกบ้าน ลูกค้ามาเอิ้นไปตัดผมแต่เช้าๆ ตอนนี้ไปประมาณ 3 ชั่วโมง คันแม่นตัดผมอยู่ร้านก็สิได้ประมาณหกเจ็ดหัว <laughs> บ่ฮู้ว่ามีลูกค้าจักคน ที่เอิ้นไป บักฮวงเหิมพี่น้อง มันก็ป่น เข้าท่า เข้าท่าปานเรือเขาจะว่า แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง มันก็ไม่มีหูน้ำตา ปลาเข็ง ปลาเข็งเพิ่นเป็นปลาเข็งแม่ไข่แล้ว มัน กินคำใดก็แซ่บ ท้องอิ่มพี่น้อง แต่ปากยังอยาก <laughs> มันแซ่บไหม ครับพี่น้องครับ เบิ่งข้าว <laughs> ข้าวก็บ่ติดน้องพี่น้อง ไม่ค่อยหรอก สมกับว่าคนอ้วนกินหลายอีกเลย บ่ได้อ้วนหรอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนอวบระยะสุดท้าย <laughs> ก็อ้วนอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ป่นใส่บักพริกดิบนะ แซ่บหลาย กลัวมันกินอีกแล้วนะ บักหลาย แซ่บป่นเฮา อันนี้ก็แซ่บ อิ่ม อิ่มพี่น้อง อิ่ม ท้องสิแตก กินยังแซ่บคือเก่า <laughs> คืนนี้ยายเพชรก็ขอลาก่อนนะพี่น้องเด้อ กินข้าวสุดท้ายก่อน แซ่บหลายไหม <laughs> ลาก่อนพี่น้อง ท้องสิแตก สวัสดีค่ะ